สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนๆ วันนี้พามาเก็บเชอรี่นะคะ เก็บเชอรี่เปรี้ยว <laughs> จะไปทำไอ้นั่น จะไปดองเหล้า เดี๋ยวจะพาดองเหล้านะคะ วันนั้นดองสตรอเบอรี่ เอาบังกล้อง ต้องยกขึ้นสูงๆ <laughs> ไม่ให้ใบมันบังกล้อง วันนั้นเก็บสตรอเบอรี่ไปดองแล้วนะคะ ได้แล้ว ทีนี้ก็จะเอาเชอรี่ ปีนี้ไม่ได้ทำขนมเค้กเลย มีน้อย เดี๋ยวก่อนนะ ปกติถ้าเขาเก็บไปขายเขาจะเก็บทั้งอย่างนี้อย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ แต่ยายไหนๆก็จะไปดองแล้ว คือเราจะไปทำเลย เราก็ดึงเอาแบบนี้เลยเนาะ เหนียว เหนียวนี่ ไม่เหมือนเชอรี่หวาน ดึงเอา โอ้ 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 อุ้ย อ้าว เปรี้ยวสะใจเลย มันยังไม่สุกเต็มที่ดีแล้ว จะเอาไปดองเหล้า น่าจะอร่อย ให้มันเปรี้ยวๆแบบนี้แหละ ดึงเอาน้ำมันหยด น้ำมันออก เดี๋ยวเอาไปตั้งยวงนี่แหละ น่าจะ 2 ปีนะ ต้นนี้น่าจะ 2 ปีเพื่อนๆ วันนี้ยายเพิ่งเอาไอ้นั่นออก เพิ่งกรองเอาสตรอเบอรี่ออกเนาะ จิ้มพริกเกลือ ปีนี้ไม่ได้พาไปกินบนต้นเลย วันนั้นพาไปเก็บเชอรี่ที่สวนนะ โอ้โห สะออน สะออน แต่ไม่กล้าพูด คนมันเยอะ อุ้ย แต่สะออนมากเลย แบบมันโคตรดกเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เก็บไปต้องทำเลยนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยดึงออกมาแล้วน้ำมันออก น้ำมันออก ไปล้างๆแล้วก็ทำเลยนะ ดองเลย โอ้โหโอ้โหดึงออกเป็นแผลเลย มันเหนียวอ่ะ ต้นเชอรี่ยายเป็นแผลเลยดึงออกนี่ นี่นกมากินแล้วเห็นไหมนี่ มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งถ่าย มาเด้อตาหนึ่งมองมือตาหนึ่งมองกล้อง <laughs> นี่แหละ ปีนี้ไม่ได้ทำขนมเค้กเลย ตอนแรกว่าจะเก็บกูดเบอรี่ เดี๋ยวก่อน ไปดองอันนี้ก่อน ตอนเย็นก็6 โมงก็จะ ออกไปเดินเล่นกับเพื่อนๆแล้ว ทำไม่ทัน แกะเลยนี่ ตั้งกล้องไว้ <laughs> ตั้งกล้องไว้ได้เก็บ ย้อนแสงหน่อยไม่ค่อยชัด น่าจะอร่อยนะเนี่ยเพราะว่ามันเปรี้ยวสตรอเบอรี่ไม่ค่อยเปรี้ยวสตรอเบอรี่หวาน ชิมแล้ว เดี๋ยวปีหน้ายายจะลดน้ำตาลหน่อยโอ้ยมองไม่เห็น ปีหน้าสตรอเบอรี่ถ้าดองลดน้ำตาลหน่อยขนาดปีนี้สูตรเขา3 ขีดครึ่งยายยังลดเหลือ3 ขีดเลย ยังหวานอยู่เลย นี่นะคะได้แล้วเฮ้ย เมื่อวานเก็บแล้ววันนี้ โอ้ยสุกพอดีเลย ได้ชิมเลย ไปเดี๋ยวยายจะพาไปดอง ค่ะเพื่อนๆก็ดองเหมือนที่ยายดองเชอรี่วันดองสตรอเบอรี่วันนั้นนะคะอันนี้ยายไม่ได้ชั่งหรอกมีแค่นี้ยายก็เลยเอามาใส่แค่นี้เลย เนาะจริงๆแล้ว เชอรี่1 กิโล น้ำตาล3 ขีดครึ่งแต่ว่าวันนั้นยายทำสตรอเบอรี่ยายรู้สึกว่ามันหวานไปเดี๋ยวปีหน้าจะลดหน่อยมันก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่สูตรเขาคือ1 กิโลน้ำตาล3 ขีดครึ่ง เนาะน้ำตาลกรวดนะคะ อันนี้ก็แค่3 ขีดน้ำตาลยายหมดพอดี เชอรี่ยายไม่ได้ชั่งเนาะว่าเท่าไหร่มีแค่นี้ยายก็ใส่แค่นี้ เนาะกะเอา น้ำตาล3 ขีดนะมันมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้ ก็เทเหล้าลงไปนะคะ เหล้าก็คือ เหล้าขาวบ้านเรานี่แหละเพื่อนๆเหล้าขาวบ้านเรา ต้องเป็นคอนถ้าอยู่เมืองนอกก็ต้องเป็นคอน ก็ไม่ถึง1 ลิตรหรอกก็ขวดใหญ่นั่นแหละเนาะบ้านเราก็ขวดใหญ่เดี๋ยวยายจะพาเนี่ย 38% 0.7 ลิตรนี่ไม่ถึง1 ลิตร 0.7 นี่นะคะแล้วก็ถ้ามีก้านวานิลาก็ใส่ก้านวานิลาลงไปนะคะยายจะใส่น้ำตาลวานิลาไปแต่ว่าไม่มีเดี๋ยวค่อยมาเติมเอาทีหลังวันไหนยายไปข้างนอกยายก็ จะเอาก้านวานิลาจะเอาน้ำตาลวานิลามาเทใส่สัก ห่อหนึ่งเนาะเวลายายไปข้างนอก นี่นะคะก็ จะประมาณนี้ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวยายจะพาไปดูสตรอเบอรี่ที่ยายดองวันนั้นเนาะยายจะพาไปดู นี่ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ เดือนหนึ่ง หรือ2 เดือนก็แล้วแต่เราสตรอเบอรี่ที่ยายดองก็เดือนกว่านะยายเพิ่ง มากรองออกเอาโหลมาไอเนี้ย เดี๋ยวต่อไปยายก็กรองออกก็ไปดองอย่างอื่นต่อ <laughs> เนาะนี่ไปเดี๋ยวไปดูสตรอเบอรี่เรา ยายพลาสติกมาปิดไว้อย่างนี้นะคะ พลาสติกปิดไว้ ปิดฝาไว้ นี่นะคะเพื่อนๆยายยังไม่ได้เอาลงไปห้องใต้ดินแต่ก่อนมันหน้าหนาวยายก็เลยเอาไว้ข้างบนไม่ได้เอาไปไว้ในห้องใต้ดินเนาะนี่ วันก่อนยายดองเชอรี่3 กิโล ยายใส่สตรอเบอรี่3 กิโลแล้วก็เอาเหล้าใส่ไป2 ขวดนี่ พอมากรอง <laughs> จากเหล้า2 ขวดได้มา3 ขวด 3 ขวด4 ขวดละมั้งนี่อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเกือบ4 ขวดเนาะ มันก็น้ำสตรอเบอรี่มั่งน้ำตาลมั่งอะไรละลายมาเนาะคนมาดูอันนี้เนาะ ได้4 ขวดนั่นแหละพอยายลืมไปวันนั้นยายเอาไปชิมแล้วขวดหนึ่งนี่ขวดนี้ประมาณขวดนี้ ได้4 ขวด เนาะมันก็ออกหวานหวาน หวานหวานเปรี้ยวหอมกลิ่นสตรอเบอรี่แต่มัน ถ้าคนไม่ชอบหวานก็ลดน้ำตาลเอานะคะเพื่อนๆมันก็คล้ายๆไวน์นะ แอลกอฮอล์จาก 38% หรือ 40 ดีกรีบ้านเรามันดูดไปหมดมันไม่ค่อยมีนี่ไงกากมัน เสียดายจะเอาทิ้งก็เสียดายข้างบ้านบอกว่าเอาไว้ใส่ ไอศครีมเนี่ยในนี้มันเป็นแอลกอฮอล์หนูนะ ใส่ยายแฟนยายบอกว่าทำแยม เดี๋ยวดูก่อนนะ เนาะไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวมารอชิมอันนี้ รอให้ได้เดือนหนึ่งก่อนเดี๋ยวพาชิมเนาะไปคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ